อะไรวะเนี่ยคอมเมนต์อะไรอีกวะเนี่ย สวิตชิ่งพังอ้าวพังก็เปลี่ยนฟรีดิโอ้โหตายแล้วมันจะไปพังก็ไปพูดอะไรกันเยอะอะโอ้โหสวิตชิ่งพังเปลี่ยนฟรีอ้าวดู โอ้โหงามมาถามสวิตชิ่งในนาไม่ว่าจะเป็น50แอมป์นะ100แอมป์150แอมป์200แอมป์พังเปลี่ยนฟรีตลอดชีพ โอ้โหงามกูถามยังก็ไม่เคยซื้อ พังเปลี่ยนฟรีสวิตชิ่งมีปัญหาพังเปลี่ยนฟรีเพจสายแหนจังวะผมบอกก่อนรับประกันพังเปลี่ยนฟรีสวิตชิ่ง ไม่ต้องห่วงนี่ปลั๊กไม่ต้องไปตัดไปต่อไม่ยาวหาสายมาเสียบ ปลั๊กคีบบวกลบตัวนี้ บวกลบตัวนี้ ห้ามตัดห้ามต่อห้ามใดๆทั้งสิ้นรับประกันพังเปลี่ยนฟรีตลอดชีพมีปัญหาเปลี่ยนฟรี สวิตชิ่งรับประกันยังไงโอ้โหชิบหาย ซื้ออยู่ทุกวันห้ามตัดต่อใดๆทั้งสิ้นรับประกันพังเปลี่ยนฟรีตลอดชีพ ห้ามคีบแบตผิดขั้ว เวลาเมาก็ไม่ต้องเสือกไปคีบนะนี่คือลบนี่เขานี่ดำนี่ลบแดงบวกห้าม คีบแบตผิดขั้วห้ามโดนน้ำ เปลี่ยนพังเปลี่ยนฟรีทุกกรณีห้ามอยู่ 2-3 อย่างแค่นี้พออย่าตัดต่อห้ามตัดต่อห้ามคีบแบตผิดขั้วนะครับใช้ไป2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีเปลี่ยนฟรีตลอดชีพซื้อไปเนี่ยไฟมันจะขึ้นอยู่14กว่า ถ้าเกิดซื้อไป3 ปี5 ปีไฟตกเหลือ13เปลี่ยนฟรีมีปัญหาเปลี่ยนฟรี มีอะไรก็แล้วแต่พูดเรื่องจริง ใช้ไป10 ปีรับประกันไหมรับประกันดิก็บอกว่าตลอดชีพแหมเดี๋ยวก็ตลอดชีพ โอ้ยชิบหายพูดไม่รู้เรื่อง ทักเขา โอ้โหคนโมโหโมโหอยู่ทักก็ไม่ได้เพจให้ชิบหาย